ปี 64 ก็จะเป็นแผนที่เราเตรียมขยายงานนะครับรองรับการเติบโต แล้วก็เราระดมทุนมาในไตรมาส 4 ของปี 63 เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวขยายงานตั้งแต่ในไตรมาส 4 เลย เพราะมาถึงปี 2564 เนี่ยสิ่งที่เรา จะต้องชะลอดูก็คือการ เปลี่ยนแปลงของสภาพตลาดจาก วิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงที่ต้องคิดว่า โควิดเนี่ยจะลดลงไปในไตรมาส 2 หรือไตรมาส 3 นะครับเราก็อยากจะให้ไปได้เร็วส่วนการลงทุนของเราที่ระดม เงินทุนมาในตลาด MAI เนี่ยนะครับเริ่มใช้ตั้งแต่ไตรมาส 4 แล้วปีหน้าเนี่ยเราจะขยายไป ในส่วนที่เราแจ้งของทางตลาดหลักทรัพย์ไปแต่จะมีส่วนอื่นด้วยเพราะตลาดจะขยายใน2แนวทาง แนวทางที่1ก็คือสินค้าใหม่ๆซึ่งจะมาแก้ปัญหาโควิดแก้ปัญหาเรื่องไฮจีนในเรื่องของตัวสินค้าใหม่นวัตกรรมใหม่อีกส่วนหนึ่งคือการขยายพื้นที่ ในพื้นที่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเรามีตลาดในการส่งออกเนี่ยไม่มากนะครับตอนนี้ยังประมาณแค่ 10% แต่ว่าศักยภาพสามารถไปได้ถึง 20-30% แต่มันจะไปได้เนี่ยเราจะต้องไปลงทุนนะครับไปร่วมมือกับพันธมิตรไปสร้างตลาด ตรงนี้เรามีความได้เปรียบเพราะเราเข้าไปในตลาดรอบบ้านเราเนี่ย20 กว่าปีแล้ว นั้นเที่ยวนี้เมื่อเราไปขยายพื้นที่ไปร่วม ลงทุนไม่ว่าจะเป็นวางสต็อกหรือร่วมมือกับต่างชาติมากขึ้นเนี่ยตลาดจะโตเร็วเพราะสินค้าเราเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว นั้นในปี 64 เนี่ยจะมี2แนวทางนะครับ1คือเรื่องตัวสินค้าใหม่ นะครับอันที่2ก็คือในพื้นที่ที่เราจะขยายไปต่างประเทศมากขึ้นซึ่งทั้ง2อันเนี่ย มันจะเห็นผลได้ภายในเวลาไม่กี่ quarter นะครับธุรกิจที่ขยายรอบต่อไปเนี่ยก็คือการหาสินค้าใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆมาสร้างตลาดซึ่งตรงนี้ใช้เงินไม่มากนะครับหลัก5ล้าน10ล้านเราก็สามารถทำได้แล้วอีกส่วนหนึ่งคือการร่วมมือกับช่องทางจัดจำหน่ายที่เรามีอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในประเทศเนี่ยก็มีนักลงทุนหลายคนนะครับที่ก็อยากจะร่วมมือกับเรา แต่ว่าเรื่อง วงเงินทุนที่เราต้องไปร่วมกับเขาเขาร่วมกับเรายังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่เจรจากัน นั้นในเรื่องของพื้นที่เนี่ยต่างประเทศจะเป็นเรื่องที่เราเน้นไปก่อน และในประเทศทีนี้ก็ต้องมี เขาเรียกอะไรนะครับ partner ใหม่ๆซึ่งอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่อยากจะเข้ามาในตลาดนี้ทำไมเขาต้องไปเริ่มใหม่ก็มาจับมือกับเราซะนั้นสองทางนี้เราเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะเราถือว่าเรามีความเป็นผู้นำในตลาดนี้ในปีหน้าถ้านะครับ โควิดมันซาไปในไตรมาส 2เนี่ย2564เนี่ยนะครับ จะต้องอยู่ในระดับ 62 หรือเกินกว่าเล็กน้อย นะครับเพราะ 63 มันต่ำไปแล้วล่ะนี่คือปี 64 นะครับ ภายใต้ข้อแม้ว่าหลังจากไตรมาส 2เนี่ยตลาดเริ่มเปิดนะครับนี่คือสิ่งที่เราคิดในปี 64 แต่หลังจากผ่านตรงนั้นไปแล้วมันมีแต่โตแล้วครับเพราะเราเตรียมการมาหลายปีในการขยายงานของเราปี 64 นะครับที่เราประมาณไว้เนี่ยเติบโตมากกว่าปี 63 2 หลักแน่นอนเพราะ 63 นี่ตกไปพอสมควรและหลังจาก 64 ไปเป็น 65 เนี่ยก็ 2 หลักและ 2 หักไปอีกหลายปีเลยจากโครงสร้างที่เราเตรียมไว้นะครับเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับ building เนี่ยพีรพัฒน์ทำมา 10 กว่าปีแล้วนะครับด้วยสินค้า น้ำร้อนประหยัดพลังงานคือ heat pump เนี่ยเพียงแต่ว่ามาตรการภาครัฐไม่ได้บีบบังคับพอไม่ได้บีบบังคับเนี่ยหลายคนก็ไม่กล้าลงทุน ก็ไปใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ซึ่งราคาถูกแต่กินพลังงานเยอะมาก นั้นพีรพัฒน์ถ้าเข้าไปให้เขาลงทุนเพิ่ม แต่ค่าใช้จ่ายค่าพลังงานลดลง แต่ถ้าเขาต้องลงทุนเพิ่มเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีแรงจูงใจเขาก็ไม่ลงทุน อย่างเช่นที่ทำน้ำร้อนเนี่ยนะครับเขาไปใช้ไอ้ ตัวที่ทำน้ำอุ่นเนี่ยตัวละ 4,000 บาทโอ้แต่กินไฟมโหฬาร แต่พอมาใช้ฮีทปั๊มของเราตัวเป็นแสนแต่กินไฟเหลือแค่1 ใน 4เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีมาตรการอะไรให้เขาลดพลังงานต่ออาคารเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาใช้สินค้าที่ ลดพลังงานลงแต่พอมาตรการตรงนี้ออกมาในปี 64 เนี่ยหลายคนจะต้องกลับมาใช้นั้นสัดส่วนคนที่จะมาใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ประหยัดพลังงานเราจะเยอะมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นพอร์ตของเครื่องจักรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสินค้าใหม่ๆมีระบบควบคุมใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเน้นเรื่องเครื่องจักรเพื่อมาสนับสนุนเรื่องน้ำยาในระยะยาว นี่คือวิธีที่เราทำตลาดครับตอนนี้เรามีการมุ่งไปสู่สินค้ากรีนแล้วก็สินค้าที่มาจากธรรมชาตินะครับที่มีหลายคนสนใจนะครับจะมาจากต้นไม้มาจากพวกจุลินทรีย์พวกเอนไซม์พวกนี้เรามีสินค้าพวกนี้อยู่ใน list แล้วแต่ถ้ามาตรการของภาครัฐไม่ได้เปิดโอกาสให้คนมาใช้ทางด้านนี้ไม่ได้มีการควบคุมอะไรก็คนก็ได้แต่ดูเฉยๆไม่ได้เข้ามาใช้แต่ถ้ามีมาตรการของภาครัฐเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้เราก็เหนื่อยน้อยแต่ขนาดนี้เราคิดว่าเรามีของอยู่ใน pipeline แล้วณตอนนี้นะครับรอความพร้อมของ Ecosystem แล้วก็มาตรการภาครัฐครับถ้าไม่พูดถึงเรื่องโควิดและนักท่องเที่ยวแล้วเราเห็นว่าเกือบทุกอย่างเป็นโอกาสที่บวกหมดเลยเพราะสินค้าด้านทำความสะอาดเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มี disruption นะครับไม่มีอะไรมาทดแทนได้ไม่เหมือนเครื่องจักรหลายๆตัวซึ่งมาแล้วของเก่าก็ตกยุคแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าพูดถึงโอกาสที่ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้คำว่าน้อยมากครับธุรกิจของพีรพัฒน์เนี่ย เราก็ต้องการเติบโตและเราพิสูจน์เรื่องการเติบโตยกเว้นช่วงโควิดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเอฟเฟกต์นี้มันซาไปเนี่ยเรามีแต่เรื่องของการเติบโตและเติบโตแล้วก็มีโครงสร้างของมูลค่าเพิ่มที่สูงพอด้วยเทคโนโลยีของเรา เพราะฉะนั้นผมว่าอยู่ในช่วง ภายใน 3-4 quarter เนี่ยจะเห็นเลยครับว่าเราจะเติบโตไปข้างหน้าอย่างไร แล้วก็ไม่หยุดครับ เรื่องของการปันผลนะเราก็เป็นห่วงทั้งผู้ถือหุ้นเดิม แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหม่ ผู้ถือหุ้นเดิมของเราก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมาย เขาก็หวังเรื่องปันผล และเราก็สนองตอบของเขาด้วยดีตลอดมา เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นความรู้สึกร่วมครับ ระหว่าง ผู้บริหารกับผู้ลงทุนว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราตั้งใจอย่างยิ่งเลยที่จะไม่ให้ผู้ถือหุ้นผิดหวัง และเราก็มีศักยภาพพอก็คือเรามีกำไรสะสมอยู่จำนวนมากทีเดียวที่สามารถสนองตอบผู้ถือหุ้นได้ครับ